มาพบกับชุดที่หนึ่งนะครับของแต้มสามตัวเรียงยกก้อน สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรนะครับเป็นรูปกองโจรทรงดาวนะครับ โจรทรงดาวปึ๊บขึ้นมานะครับ ก่อตัวเป็นทรงดาวลักษณะอย่างนี้ จากจังหวะนี้จะปรับการเดินนิดหนึ่งนะครับเพราะก่อนหน้านี้ ชุดที่เจอกับสามตัวเรียงที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้คือให้ยกตัวนี้ก่อน แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการแปรรูปสมมุติว่า แต่ว่ายกตัวนี้ก็คือเผื่อเผื่อเวลาเจอกองโจรจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับจะได้เล่นง่ายขึ้นแต่ถ้าเขาเขาไม่โจรเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ยกตัวได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ยกตัวตัวนี้ได้เหมือนเดิมนะครับก็ เป็นตัวนี้ได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งไม่มีปัญหานะครับในการแปรรูปเป็น เจอกับสามตัวเรียงก็จะเข้ารูปเดิมเหมือนในชุดก่อนหน้านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเจอกับกองโจรนะครับ เจอกองโจร เราก็จะ เดินลักษณะอย่างนี้เราจะไม่ยกนี้ขึ้นไปนะครับเวลาเขาเล่นโจรนะครับ เราจะไม่ยกตัวนี้ขึ้นไปเราจะเดินยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่แทนอ่าแตกต่างแค่ตัวนี้นะครับ แต่เราจะเดินตัวนี้ก่อน ก็คือเดิน ไปยี่สิบเจ็ดก่อนนะครับไปยี่สิบเอ็ดก่อนแล้วก็มานี่ทีนี้โจรก็ต้องพุ่งเข้ามานี้ ก็กลายเป็นรูป เจอกับกองโจรทรงดาวนะครับชุดในชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะครับเราเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดเขาก็จะเดิน แปดมาสิบเอ็ดเราก็เดิน ยี่สิบสี่ไปสิบเก้านะครับเขาก็จะเดินสองมาเจ็ดเข้าเป็นรูปกองโจรตัวนี้นะครับ อ่าทีนี้ พอเดินสองมาเจ็ดเสร็จปุ๊บเราก็เดินยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับ ก็จะมีสองแยกสำคัญนะครับก็จะคือ สิบไปสิบห้านี่แหละตัวตัวฉกาจฉกรรจ์เลยทีนี้เขากินเจ็ดมาสิบสี่นะครับเจ็ดมาสิบสี่ปุ๊บเราก็ยี่สิบสามไปสิบเก้านะครับต่อกลับมา ต่อกลับมาปุ๊บเขาก็จะเดินยี่สิบมายี่สิบสี่ เขาเดินยี่สิบมายี่สิบสี่ปุ๊บ เราก็เดินยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับเขาก็เดินหกมาสิบขวางไว้ เราสิบเจ็ดไปสิบสามเขาก็จะอุดไว้นะครับหนึ่งมาหก แล้วก็จะยี่สิบสองไปสิบเจ็ดนะครับ เขาก็จะสามมาแปด พอสามมาแปดปุ๊บเราก็สิบเก้าไปสิบห้าเส้นนะครับตัวนี้แล้วก็สิบเจ็ดไปสิบสี่เขาก็ลงมานี่นะครับ แล้วก็ลงมาเข้าฮอตทีนี้เราก็เข้าไปห้าไปหนึ่งเลย เขาก็ยี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ดนะครับกินเข้าไป ทีนี้เขาก็จะเดินสิบเอ็ดมาสิบหกเพื่อมาฆ่าฮอตเรา เราก็สิบเก้าไป อ่าเราก็เดิน เดี๋ยวนะเขาเดิน เขาเดินสิบเอ็ดมาสิบหกมาเพื่อจะฆ่าฮอตเราเราเดินสิบมาสิบแปดอ่าหลบทางมาทางนี้ดีกว่านะครับ เขาเดินสิบหกมายี่สิบ แล้วก็เดินสิบแปดไปสิบสี่ อ่าเขาก็จะฆ่าฮอตเราตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่ายังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าหมากมันต่างกันเหลือเกินสี่ต่อสองนะครับตัวนี้ก็จะแพ้เราไป นะครับโอเค สำหรับชุดนี้นะครับชุดที่หนึ่ง ทีนี้ย้อนมาอีกแป๊บหนึ่งนะครับย้อนมาอีกนิดหนึ่ง จากจังหวะนี้นะครับ กินเจ็ดมาสิบสี่ พอเจ็ดมาสิบสี่ปุ๊บ ก็ยี่สิบสามมาสิบเก้า นะครับ อ่ายี่สิบสามมาสิบเก้า ทีนี้ เราก็กินยี่สิบสี่ไปยี่สิบสามทีนี้ เขาเดิน เขาไม่เดินยี่สิบมายี่สิบสี่เขาเดินหกมาสิบ อ่าเขาเดินหก หกมาสิบแทนนะครับ เขาเดินหกมาสิบแทนทีนี้เราเดินยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบมายี่สิบสี่ สิบเจ็ดไปสิบสามก็ปิดเหมือนเดิมก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คล้ายๆเดิม อ่าปิด พอหนึ่งมาหกปุ๊บแล้วก็ยี่สิบสองไปสิบเจ็ด เขาก็เดินสามมาแปดอ่าก็ สิบเก้าไปสิบห้าก็เช่นเดิมนะครับก็เช่นเดิม หลุดมานี่ปุ๊บอ่าเข้ามานี่ปุ๊บแล้วก็ห้าไปหนึ่ง พอห้าไปหนึ่งปุ๊บเขายี่สิบเจ็ดมาสามเอ็ดแล้วก็กิน อ่ะแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับก็จะเข้าอีหลอบเดิมนะครับโอเคนะครับนี่คือชุดที่หนึ่งของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับกองโจรทรงดาวครับผม สวัสดีครับมาถึงชุดที่สองนะครับของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวนะครับเรามาตรงแยกใหญ่เลยดีกว่านะครับ ยังเป็นช็อตที่ว่าเขาเดินสิบมาสิบห้าอยู่นะครับ แต่จากชุดที่หนึ่งคือเขากินกินเจ็ดเป็นสิบสี่ทีนี้เขากินหกมาสิบห้าบ้าง แล้วก็ขึ้นยี่สิบเอ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดก็ เก้ามาสิบสามนะครับ เก้ามาสิบสามเราถ้าเราไปนี่ปุ๊บเราจะเสียเปรียบนะครับอันนี้คือลูกล่อลูกชนของเขานะครับให้เราเดินสามสองมายี่สิบแปดแทน สามสองมายี่สิบแปดปุ๊บเขาก็จะขึ้นเจ็ดมาสิบหนุนตัวนี้ไว้แล้วก็ยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่นะครับเขาก็จะหนึ่งมาห้า พอหนึ่งมาห้าปุ๊บเราก็ยี่สิบสามมาสิบเก้านะครับ อ่าทีนี้เขาก็จะห้ามาเก้าพอห้ามาเก้าปุ๊บเราก็สิบเก้าไปสิบหก เขาคงไม่ปล่อยให้กินฟรีนะเขาก็ต้องอุดไว้ พออุดปุ๊บเราก็สิบหกไปสิบสองแค่นี้ก็หลุดเรียบร้อยอันนี้ชนะแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ อ่าตอนนี้มาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่เราเดินนี้เขา หกไปสิบห้า พอหกมาสิบห้าปุ๊บแล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้เขาก็เจ็ดมาสิบอ่าทีนี้เขาเจ็ดมาสิบเมื่อกี้นี้เขา เก้าพันสิบสามนะทีนี้เขาเจ็ดมาสิบเลยทันที แล้วก็สิบเจ็ดไปสิบสามก็เขาก็จะอุดเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าเขาต่อเขาต่ออย่างนี้เขาเสียเปรียบ เพราะว่าเราจะกินกลับไปได้นะครับนี่คือสาเหตุทำไมถึงอุดนะครับ จำเป็นจะต้องอุดหนึ่งมาหก เราก็เดินสามสิบมายี่สิบห้านะครับ เขาสามมาแปด เราก็เดินยี่สิบสามไปสิบเก้าอันนี้ก็เข้าร่มนะครับเข้าตาร่มพอดี เข้าตาร่มนะครับกินไป ทันทีไปตกตาที่ หมายเลขเจ็ดนะครับไปตกตาที่หมายเลขเจ็ด ทีนี้เขาก็เดินแปดมาสิบสองยังมีพอฮึดสู้ได้ เจ็ดไปสาม ยี่สิบไปยี่สิบสี่จะมาเข้าฮอตนะครับ เราก็จับง่ายๆเลยสามมาแปด หลบก่อนหลบปุ๊บก็อุดนี่ อุดนี่ก็หลุดนี่ นี่ก็ขังฟรีนี่ก็ตายฟรีเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับนี่คือแยกที่สองชุดที่สองของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้าน กองโจรทรงดาว สวัสดีครับมาถึงชุดที่สามนะครับของแต้มสามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวแยกนี้เป็นแยกที่สามนะครับมาตรงแยกใหญ่เลย ทีนี้จะกล่าวถึงเขาเดินเก้ามาสิบสามนะครับเราจะทำยังไง เราก็สิบเก้าไปสิบหกนะครับ เขาหนึ่งมาห้า เขาเดินมานี่ไม่ได้เพราะว่าเขาจะโดนบีบเข้าฮอตเนาะอันนี้ตามธรรมชาติของหมาก หนึ่งมาห้าปุ๊บเราก็สามสองไปยี่สิบแปดนะครับ เขาสิบมาสิบห้าเราก็ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดนะครับ เขาก็สิบห้ามาสิบเก้าเข้ากินถล่มเราเลยเราเดินสิบเจ็ดไปสิบสี่ กินซ้อนเข้าไปนะครับ ถ้าเขา อพอเราต่อปุ๊บเข้าไปทีนี้เขาก็เดินหกมาสิบเพื่อแทรกกินไม่ให้เราต่อสองนะครับ เราก็เดินสิบสี่ไปเก้าต่อออกไป ต่อออกไปอย่างนี้นะครับ เขาเดินสิบมาสิบสี่จะมาเข้ากินเราเราก็ยี่สิบสองไปสิบแปดซ้อนไปก่อนนะครับ ซ้อนไปก่อนถ้าเข้ามานี่ปุ๊บก็เปิดกินเปิดกินตัวนี้นะครับแต่เขาไม่มาถ้าเข้ามาก็เปิดกินทันทีเขาเดินสิบสี่มาสิบเจ็ด เราก็เก้าไปหก สิบเจ็ดมายี่สิบสองเราก็ หกไปสองนะครับถ้าเขามานี่หรือมานี่ ให้ยิงสามนะครับ อ่าหนึ่ง สองสามอันนี้ชนะเลยนะครับถ้าสมมติว่าเขามาเนาะถ้าเขามานี่หรือมานี่แต่ทีนี้ถ้าเขาไม่มา เขาเดินสิบสามมาสิบเจ็ดยังอู้อยู่ก็ เดินสองมาสิบสามมากดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องยอมเส้นยอมเสียไปสิบเจ็ดมายี่สิบเอ็ดกินอย่างนี้แล้วก็ มาที่ตาที่ยี่สิบห้านะครับเราก็ ยี่สิบหกไปสามสิบเอ็ดทีนี้ก็เข้ากิน สามสิบไปนะครับเขากินสามสิบ เขากินตาที่สามสิบปุ๊บเราก็เดินสิบหกไปสิบสองให้กินฟรีๆนะครับแล้วก็ต่อสาม อ่าหนึ่ง สองสามโอเคนะครับตัวนี้ก็จะชนะไป ทีนี้ก็มาแยกใหญ่ อีกรอบหนึ่ง เดินเก้ามาสิบสามเนาะ เก้ามาสิบสามเราก็สิบเก้าไปสิบหกอ่า ทีนี้สิบเก้าไปสิบหกปุ๊บ เมื่อกี้เขาเดินหนึ่งมาห้าทีนี้เดินหกมาเก้าหกมาเก้าบ้าง เราก็เดินสามสองมายี่สิบแปดนะครับ เขาสิบมาสิบห้าเราก็เดิน ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดพอยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดปุ๊บเขาก็เดินเข้ากินตามธรรมชาติของหมากนะครับ เขาก็เราก็อุดไว้ก่อนทีนี้เราอุดไว้นะครับจะแตกต่างจากชุดแรก หนึ่งมาห้าปุ๊บ เดินสิบหกไปสิบสองเปิดกินฟรีนะครับ อ่า พอเปิดกินฟรีปุ๊บเขาก็เดินเจ็ดมาสิบอ่าแล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อตัวนี้เพราะว่าไม่มีตาเดินนะครับก็เดินได้ตานี้ตาเดียวนะครับ กินมาตกตาที่ยี่สิบเอ็ดนะครับทีนี้เราก็เดิน ยี่สิบสองไปสิบแปดไปค้ำตัวนั้นไว้ก่อนไม่ให้กระดิกได้ครับสองสิบแปดเขาก็ลงยี่สิบเอ็ดมายี่สิบห้านะครับ พอยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าปุ๊บเราก็เดินเจ็ดไปสองเข้าฮอตเฉยๆเลย เขาเข้ากินสามเราพอเข้ากินสามปุ๊บเราก็เดิน ยี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสามปิดไว้ก่อน สิบสามมาสิบเจ็ดจะมาตัดข้างล่างเราเราก็ ไปสิบหกเผื่อเขาตัดเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียฟรี ทีนี้เขาเดินสามสิบมายี่สิบเอ็ดหลบมาทางนี้ก่อน เราก็เดินสิบแปดไปสิบสี่เขาก็หลบมา พอหลบมาปุ๊บก็จับกินเฉยๆเลย สิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ลงมายี่สิบเอ็ดมาสามสิบก็ต้องยอมเสียนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนี่ครับ ทีนี้ก็ ต้องเส้นละสิบเจ็ดมาสิบเราก็กินไปทางนี้นะครับจะได้สบายๆเส้นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยต่อ อันนี้ก็ชนะแล้วนะครับสามต่อสอง โอเคนะครับนี่คือชุดที่สามของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวครับผม สวัสดีครับมาถึงชุดที่สี่นะครับของแต้มสามตัวเรียงเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาว ทีนี้จะเป็นแยกสิบมาสิบสี่นะครับ สิบมาสิบสี่เราจะเดินยังไงเราเดินสามสิบมายี่สิบห้านะครับ สามสิบมายี่สิบห้าปุ๊บเขาก็จะเดินหกมาสิบเพื่อให้เราเป็นรอบเป้าให้เราเราก็ต่อเลยครับไม่ต้องรีรอ เดินมารอเป้าเราก็ต้องต่อเลยเผื่อเขากินซ้อนขึ้นมา แต่มาก็ไม่ได้เสียหายเยอะอะไรนะครับยี่สิบห้าไปยี่สิบสองฝั่งโจร เจ็ดมาสิบเอ็ดนะครับก็เดินเจ็ดมาสิบเอ็ดปุ๊บ ทีนี้เราก็เดินยี่สิบสองไปสิบแปดคุมหมากไว้เขาไม่มีตัวลิ้นก็ต้องเดินสาม สามมาแปด แล้วก็เข้ากินฟรีกินใครกินมันครับกินใครกินมันไป แล้วก็เข้าเจ็ดไปสามนะครับถ้าหลบนี่เราก็กินสอง อันนี้เขาแพ้อยู่แล้ว แต่เขา หลบนี่ไม่ได้ก็โดนสองเหมือนเดิมก็ต้องหลบอย่างนี้นะครับหลบอย่างนี้ให้กินอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเขาเข้ากินอย่างนี้เราก็เข้าอย่างนี้นะครับ หนึ่งสองไม่มีปัญหาเนาะตัวนี้ ทีนี้ ถ้าเขาเข้านี่ เข้านี่ก็โดนนี่ อ่านะครับจะโดนมีแต่แต้มโดนตลอดนะครับตัวนี้ ทีนี้ถ้าเขาไม่เข้าล่ะเขาเดินถ้าเขาไม่เข้าเลยก็ เขาเดิน เก้ามาสิบสามอ่าเก้ามาสิบสามมาบังคับกินเรา เราก็สิบเจ็ดมาสามเอ็ดลงมานี่นะครับ เจ็ดมาสามเอ็ด ทีนี้ถ้าเขา ถ้าเขาเข้ากินนี่เราก็ไปอย่างนี้นะครับ แย่สามนะครับถ้าเขาเข้ากินเนาะ แต่ถ้าเขาไม่เข้ากินเข้ามาอย่างนี้ เข้ามาอย่างนี้เขาเข้าตาที่ยี่สิบเก้า เขาเข้าตาที่ยี่สิบเก้าปุ๊บเราก็ ต่องี้ไว้ก็ได้นะครับต่องี้ไว้เฉยๆเลยอันนี้ก็ชนะแล้วนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้ว ทีนี้ถ้าเขากลัวดาวฆ่าฮอตเราก็หนีเขาหนีมาฝั่งนี้เราก็ต่อเลยนะครับ อันนี้ชนะนะครับไม่ใช่เสมอนะครับเพราะว่าหมากมันลงจังหวะพอดี มานี่หรือ หรือมานี่ดักนี่ทันทีอันนี้เรียบร้อยชนะเลยนะครับ นี่ชนะไปโอเคทีนี้ย้อนมา ตรงแยกใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เดินสิบมาสิบสี่ เราสามสิบมายี่สิบห้า ทีนี้ไม่ไม่ขึ้นมานี่ไม่ไม่ล่อเป้าสามมาแปด เราก็ยี่สิบสองไปสิบเจ็ดเราเข้ากินสองเขาก็ต้องอุดนะครับหกไปสิบ อ่าเจ็ดไปสิบ ยี่สิบห้าไปยี่สิบสองนะครับแปดมาสิบสอง สิบเจ็ดไปสิบสามบีบกันไปเรื่อยๆนะครับถ้าเขาต่ออย่างนี้เขาเสียเปรียบนะครับลองลองไล่ไล่มาเรากินกลับไป เขากินกลับมาเรากินหลุดเข้าฮอตนะครับอันนี้เขาเสียเปรียบเขาคงไม่ทำนะครับหรือถ้าเขาทำก็แล้วแต่นะครับนี่ก็จะชนะไป ทีนี้เราเดินสิบเจ็ดไปสิบสามเนาะ สิบเจ็ดไปสิบสามปุ๊บเขาก็ต้องเดินหนึ่งมาห้านะครับเพื่อชะลอจังหวะ หลังจากนี้เขาก็เราก็เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดแค่นี้ก็จบนะครับชนะแล้ว ถ้าเขาจะเส้นอย่างนี้เขาก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าหมากเสียเปรียบเหลือเกินนะครับ กินมาแล้วก็กินกลับแล้วเข้าฮอตตั้งสองตัว อ่ะโอเคนะครับนี่คือชุดที่สี่ของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวครับผม สวัสดีครับมาถึงชุดที่ห้านะครับของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวชุดนี้จะขอขึ้นขึ้นแบบให้ดูก่อนนะครับกลัวว่าจะลืมว่าขึ้นมายังไงก่อนจะถึงตรงนี้นะครับ สี่มาแปดนะครับ ยี่สิบห้าเป็นยี่สิบสอง เจ็ดมาสิบ เก้ายี่สิบห้า ห้ามาเก้าอ่าเป็นเป็นทรงดาวนะครับเราก็เป็นฝั่งเราก็จะเป็นสามตัวเรียงยกก้อนฝั่งนี้ก็เป็นทรงดาวนะครับเป็นทรงดาวทีนี้ หลังจากที่เราเขาเดิน ห้ามาเก้าเสร็จปุ๊บเราก็เดินยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดก่อนอย่าอย่าเพิ่งยก อย่า อย่าเพิ่งยกตัวนี้แค่ที่บอกไว้นะครับก็คือ ยี่สิบห้าไปยี่สิบเอ็ดทีนี้เขาเดินสิบเอ็ดไปสิบหกมาโจร เราก็เดินยี่สิบแปดไปยี่สิบสี่เขาก็ขึ้นโจรเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ พอปิดปุ๊บเขาขึ้นแปดมาสิบเอ็ดเป็นกองโจรทรงดาวเต็มตัวนี่แหละครับเขาเรียกกองโจรทรงดาว ให้เราขึ้น ยี่สิบสี่ไปสิบเก้าอย่าผิดจังหวะนะครับอย่าขึ้นตัวนี้ก่อนนะครับจะต่างกันนะครับจะต่างกันเลยให้ขึ้นตัวนี้ก่อนให้ขึ้นตัวนี้ก่อนนะครับทีนี้เขาก็จะเดินสองมาเจ็ดนะครับอ่า สองมาเจ็ดมานี่เป็นกองโจรทรงดาวนะครับแล้วทีนี้ เขาก็จะเดิน เราก็จะเดินยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับยี่สิบหกไปยี่สิบสาม อ่าทีนี้ ในชุดที่ห้านี้เขาจะเดินสามมาแปดนะครับ สามมาแปดแล้วก็เดินยี่สิบสองไปสิบเจ็ดเตรียมยิงสองนะครับเขาก็เก้ามาสิบสาม อ่าเราก็เดินสิบเจ็ดไปสิบสี่นะครับ ต่อเข้าไป ทีนี้เขาจะเดินสิบสามมาสิบเจ็ดเราก็สิบเก้าไปสิบห้านะครับ สิบเก้าไปสิบห้าเขาเดิน เขามีตัวออกนะครับถ้าออกตัวนี้ก็โดนสอง หรือออกตัวนี้ก็โดนสองนะครับเขาก็จำเป็นต้องต่อไว้นะครับ พอต่อพอต่อกินหนึ่งมาสิบปุ๊บเราก็เดินสิบสี่ไปเก้าหลุดออกไปนะครับ เขาสิบมาสิบห้า เราก็เดินสิบแปดมาสิบสี่เขาสิบ สิบเจ็ดมายี่สิบสองเลยเพิ่มมา นี่ครับเราก็นี่เลย เล่นตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็ชนะเลยนะครับโอเคนะครับนี่คือ ชุดที่ห้าของแต้ม สามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวครับผม สวัสดีครับมาถึงชุดที่หกนะครับของแต้มสามตัวเรียงยกก้อนพบกับทางด้านกองโจรทรงดาวนะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่เสริมให้นะครับเสริมให้ เผื่อเกิดมีกรณีเกิดขึ้นเนาะหลังจากที่เราเดินขึ้นมาแล้วเขาโจร แล้วเราขึ้นไปแล้วเขาก็เราก็ปิดปกตินี่แหละ พอเราสามเอ็ดไปยี่สิบเจ็ดเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็ขึ้นแปดมาสิบเอ็ดเป็นโจรทรงดาวทีนี้ โจรอีห้อยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีชุดอื่นตามมาชุดนี้ห้อยจะขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับชุดนี้ห้อยนี่คือเดี๋ยวก็จะ กล่าวถึงในวิดีโอชุดต่อๆไปนะครับโจรอีห้อย ส่วนโจรทรงดาวก็คือทรงนี้นะครับแปดมาสิบเอ็ดก่อน แปดมาสิบเอ็ดปุ๊บเราขึ้นยี่สิบสี่ไปสิบเก้า ทีนี้ในวิดีโอชุดที่หกนี้จะกล่าวถึงว่ากรณีที่เขาไม่ขึ้นสองมาเจ็ด เขาสิบมาสิบห้าเขาต่อเลยเราจะทำยังไงนะครับอ่าเขาต่อเลยแล้วก็ยี่สิบเอ็ดไปสิบเจ็ดครับ บังคับรูป เขาสองมาเจ็ดเตรียมที่จะมาต่อเราแล้วก็ ยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับเขาก็เก้ามาสิบสามเตรียมตัดหางเราถ้าเรามางี้เขาก็จะตัดหางเรานะครับแต่เราไม่ต้องขึ้นไปนะครับ เราขึ้นสามสองไปยี่สิบแปดแทน เขาเจ็ดมาสิบมาค้ำอีกเรายี่สิบแปดไปยี่สิบสี่เขาหนึ่งมาหก เราสามสิบไปยี่สิบหก เขาหกมาเก้าบีบเข้ามาเรายี่สิบสามไปสิบเก้า มานี่ไม่ได้เพราะว่าจะเสียฟรีอย่างนี้นะครับก็ต้อง ก็ต้องปิดเข้ามาพอปิดเข้ามาเราก็ยี่สิบหกไปยี่สิบสามนะครับแค่นี้ก็จบนะครับโอเคนะครับชุดที่หกนี้เสริมเสริมให้ครับผมครับ